สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูกันนะครับ รถ Isuzu MY23 ยังพอมีส่งมอบนะครับ รถ MY23 นะครับแต่งซิ่งจัดทรงนะครับ ลูกค้าท่านใด กำลังมองหาอยู่นะครับ ทักมาพูดคุยได้นะครับ ยังพอมีเหลืออยู่บ้างนะครับ อันนี้เป็นรถที่รอจัดส่งนะครับ แล้วก็รถรอจัดทรงแต่งซิ่งนะครับ เผื่อสนใจนะครับทักมาคุยกับพี่ธีได้นะครับ มีโปรโมชั่นจัดเต็มนะครับ ดาวน์น้อยผ่อนนานแต่งซิ่งจัดทรงนะครับ สนใจนะครับ MY23 หรือ MY24 นะครับ ทักมาพูดคุยกับพี่ธีได้นะครับ มีโปรแต่งซิ่งจัดทรง ดาวน์น้อยผ่อนนานนะครับ สู้ทุกคันนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับรบกวนกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ